และต่อกันในตอนที่3นะในเรื่องของสมบัติเชิงพีชคณิตของอนุกรมอนันต์ ก็บางทีสำหรับอนุกรมบางอันที่สามารถหาค่าได้ง่ายๆนะเราก็อาจจะมีวิธีการบวกลบคูณหาร เพื่อจัดให้เป็นรูปที่มันง่ายขึ้นก่อนที่จะเอาไปคำนวณในสูตรอื่นๆ โดยที่สมบัติพื้นฐานก็จะมี3อัน นะตามปกติเหมือนเวลาหาปริพันธ์หาอนุพันธ์หรือทำอะไรก็ตามเลย เอามาที่มันเหมือนลิมิตอ่ะสมบัติเหมือนลิมิตก็คือว่า ถ้าเกิดมีฟังก์ชันบวกกัน เวลาจะหาลิมิตก็สามารถหาแยกกันได้ นี่ก็เช่นกันถ้าเกิดอนุกรมอนันต์มันหาค่าได้ทั้งคู่ อันนั้นก็คือมันหาลิมิตได้ทั้งคู่ พอเอา ลำดับข้างในมาบวกกัน แล้วก็หาผลบวกทีเดียวเนี่ยหาอนุกรมทีเดียวก็สามารถหาได้ด้วยการหาแยกกัน แล้วก็สามารถบวกกันได้ แล้วบวกได้ลบได้แล้วก็คูณด้วยค่าคงตัวได้ สมบัติสามอันสั้นๆมาดูตัวอย่างกันนะว่าใช้งานยังไงอย่างนี้ข้อ6เราต้องหาว่าอนุกรมนี้ลู่เข้าหรือไม่แล้วก็ถ้าลู่เข้า ให้เราหาค่าด้วย ลู่เข้าหรือไม่แล้วก็ถ้าลู่เข้าให้หาค่าด้วย ก่อนอื่นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของอนุกรมที่ถ้าเกิดเรากระจายเป็นพจน์ เป็นลำดับแยกกันจะดูยาก สมมติจะลองกระจายดูนะ an คือ2กำลัง n บวก1หารด้วย3กำลัง n ลบ1ถ้าเกิดลองไล่ดูแทน n เป็น1จะได้เป็นเท่าไหร่ เป็น3ส่วน0ไอ้3ส่วน1ก็เป็น3แทน n เป็น2จะได้เป็น5ส่วน3แทน n เป็น3จะได้เป็น9ส่วน9เป็น1แทน n เป็น4จะได้เป็น17ส่วน27อย่างเงี้ย แล้วจะเห็นว่ามันดูยากนะ อะไรคือ9ข้างล่างอาจจะพอเดาได้แหละว่า3 9 27คืออะไร แต่ข้างบนมันก็เดายากอยู่ เพราะฉะนั้นพอเราเจอลำดับ หรือว่าเจออนุกรมหน้าตาทำนองเนี้ย ก็เลย แนะนำว่าพยายามเปลี่ยนให้เป็นรูปของรูปปิดก่อนดีกว่าให้เป็นรูปลำดับก่อน ถึงจะหาต่อได้ ทีนี้ถามว่าเอ๊ะอันนี้คือถามว่าอันนี้คือ ลำดับเรขาคณิตหรือเปล่า ไม่ใช่นะไม่ใช่ลำดับเรขาคณิตเพราะว่าสมมติเราลองดูถ้าเกิดเราลองฝืนๆดูหาค่า r ดู ถ้าเกิดเอามาหารกันก็คือเอาตัวหน้า ตัวหลังได้เป็นเท่าไหร่ได้เป็น5ส่วน9แต่อีกพ้นหนึ่งอีกคู่หนึ่งถ้าเอามาหารกันเกิดอะไรขึ้น เราเอา9ส่วน9ก็คือ1แหละนะมาหารด้วย5ส่วน3ก็ได้เป็น3ส่วน5แปลว่าลำดับที่เราเห็นอยู่เนี่ย ไม่ใช่ลำดับเรขาคณิตแล้ว นะก็เลยยังไม่มีสูตรตายตัวนะยังไม่มีสูตร แต่ว่าข่าวดีก็คือถ้าเกิดเราสามารถจัดรูปได้จัดรูปเป็นก็จะสามารถ ใช้สูตรอื่นๆได้ แล้วมาดูการจัดรูปยังไง แล้วก็คือใช้เรื่องที่เรานะเพิ่งเห็นมาข้างบนแหละนะครับว่า ถามว่าเราสามารถแตกตรงนี้ให้กลายเป็นหลายพจน์บวกลบคูณหารกันได้ไหม ก็ลองดูค่อยๆไปอย่างเช่นอันนี้มันบวกกันอยู่ นั้นเราลองทำอย่างนี้ดูได้ไหมแล้วลอง ทำให้เป็น2พจน์นะแยกกัน ก็คือเอาอันเนี้ยไปหารนะ2พจน์ ก็จะเป็น2กำลัง n หารด้วย3กำลัง n ลบ1อันนี้ก็จะเป็น1หารด้วย3กำลัง n ลบ1แยกเป็น2พจน์แล้ว ก็ดูว่าแต่ละพจน์เนี่ยมัน เป็นลำดับเป็นอนุกรมที่เป็นลำดับที่สามารถหาอนุกรมได้ไหม แล้วมันมีรูปปิดได้ไหม ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดูนะก็จะเห็นว่ามันก็เป็นกำลัง n เนี่ยมันก็น่าจะคล้ายๆนะหน้าตามันคล้ายๆเป็นรูปของอะไร ของอนุกรม เรขาคณิตนั่นแหละ <coughs> นี่ก็ลองแยกออกมา อันนี้ลองให้เป็น b กับ c แล้วกันนะอันนี้เป็น b กับ c เอ้ย bn กับ cn แล้วลองหาแยกกัน นะ bn คืออะไร bn ก็คือ2กำลัง n หารด้วย3กำลัง n ลบ1เอ๊ะทีนี้ถามว่ามันยังไม่ใช่เรขาคณิตเป๊ะๆนะถ้าเกิดเราต้อง ถ้ามองอย่างนี้มันจะไม่เหมือนกับรูปที่ควรจะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดรูปที่ควรจะเป็นมันจะเป็นเท่าไหร่เป็น a คูณ r กำลัง n ลบ1ก็ต้องผ่านการจัดรูปอีกนิดหน่อย ข้อนี้จัดรูปได้ไหมนะก็ลองดู อันนี้ใกล้แล้วอันนี้มี n ลบ1แล้ว แต่ว่าอันนี้มันยังไม่ใช่นะมันยังเป็น n อยู่ ก็ดูนะจะทำไงให้กลายเป็น n ลบ1แล้วก็อยากให้เป็น n ลบ1ก็ทำได้นะตรงๆแต่ว่าก็ต้อง คูณอะไร คูณ2เปล่าๆคูณ2กำลัง1นะคือเหมือนกับมีของอยู่ n ชิ้นก็เอาออกมา1ชิ้นก่อนจะได้เหลือ n ลบ1ชิ้น ในก้อนใหญ่นั้น ก็จะเป็นลบนี้ออกมา ทีนี้ถึงจะเอาสามารถเอาตรงนี้มารวมกันได้แล้ว ใช้สมบัติของเลขยกกำลังแต่ถ้าเกิดเลขชี้กำลังเหมือนกันก็ยุบรวมกันได้เป็นพจน์เดียวก็จะเป็น2คูณ3ทั้งหมดกำลัง n ลบ1แล้วก็ที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ เหลือ2ที่ทิ้งไว้ก็คือเป็น a เนี่ยได้ละเรียบร้อยนะไอ้ครึ่งแรกของเราเนี่ย เราแปลงให้เป็นอนุกรมเรขาคณิตได้แล้ว นั่นก็เป็น2คูณกับ2คูณ3ทั้งหมดกำลัง n ลบ1ฉะนั้นนั่นก็ทำการหาได้ตามปกติแล้ว อันนี้ก็พิสูจน์นะว่าเนื่องจาก ค่า r อัตราส่วนร่วมเนี่ยมันคือ2คูณ3ซึ่งนั่นก็1เอาเครื่องหมายนี้ออก นะมันนั่นก็1ก็เลยรู้เข้า ก็คือหาสูตรได้ ตอบได้ใช้เป็น b แล้วกัน b คืออะไรก็คือ a ส่วนด้วย1ลบ r a คือ2 r คือ3คูณ3 ก็หาอนุกรมอนันต์ของครึ่งแรกได้แล้ว อันนี้ได้เป็น6ลบกันแล้วก็จับพลิกไปพลิกมา โอเค อันแรกอันนี้โอเคแล้วนะหา ลิมิตได้มันลู่เข้า ทีนี้อีกครึ่งหนึ่ง นะ1ส่วน3กำลัง n ลู่เข้าไหม ที่จริงก็มันเป็นรูปของอันรูปนี้อยู่แล้วนะถ้าเกิดสังเกตดู ก็จะเปลี่ยนให้มันเหมือนก็คืออ่ะก็ต้องเป็น1ส่วน3ทั้งหมด กำลัง n ลบ1เช่นกันคือเรามอง1เป็น1กำลัง n ลบ1ก็ได้จะได้เห็นว่ามันเป็นเลขชี้กำลังเหมือนกัน ซึ่งพอเปลี่ยนรูปแล้วก็จะเป็นรูปนี้ออกมา แล้วถามว่าเอ๊ะแล้วมันคูณอะไรอยู่มันไม่เห็นมีอะไรข้างหน้าเลย อ๋อก็คือคูณ1ไง แล้วก็มองว่าผลแรกมันคือ1ก็เลยไม่ต้องคูณ ก็แปลว่าที่จริงแล้วครึ่งหลังมันก็เป็น อนุกรมเรขาคณิตอีกอันหนึ่ง ซึ่งก็แต่ทดสอบให้ชัวร์ก่อนว่ามันหาค่าได้ r มันคือ1ส่วน3อ่ะก็คือน้อยกว่า1เหมือนเดิม ก็คือลู่เข้า พอลู่เข้าแล้วก็ถึงจะสามารถใช้สูตรได้ นี่อันนี้ให้เป็น c แล้วกันอ่ะ เป็นอันลงมาจะได้เห็นข้างล่าง a 1 1ลบ r ในข้อนี้ a คือ1ส่วน r เป็น1ส่วน3พอหารกันก็จะกลายเป็น3ส่วน2เป็น1 เป็น1หารด้วย2ส่วน3ก็พลิกขึ้นมากลายเป็น3ส่วน2ได้แล้ว ก็แปลว่าที่จริงแล้วลำดับที่เราเขียนมาตอนแรกเนี่ยมันแยกเป็น2อันที่ ลู่เข้าทั้งคู่ ที่หาลิมิตได้ทั้งคู่ ลิมิตได้ทั้งคู่ก็สามารถเอาผลลัพธ์มารวมกันได้ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าผลรวม ลืมเขียนเป็นรูปแบบนี้เลย นะผลรวมของอนุกรมอนันต์เนี่ยก็คือสามารถเขียนเป็น อนุกรมที่บวกกันได้ นะซึ่งก็คือใช้สมบัติที่เราเขียนมาข้างบนนี้นะนี่คือส่วนที่ใช้สมบัติบอกว่า ทำเป็น2อันแยกกันได้ นะซึ่งก็แยกได้เป็นเท่าไหร่ครึ่งแรกได้เป็น6ครึ่งที่2ได้เป็น3ส่วน2ก็บวกกันได้เท่าไหร่15ส่วน2 15ส่วน2ก็เป็นคำตอบแล้ว นี่คือ ตัวอย่างของการเปลี่ยนอนุกรมให้กลายเป็นพจน์ย่อยๆ ก็บวกลบคูณหารเลขเพื่อหาค่า ในตอนสุดท้าย